ร้อยแปดสิบนาทีต่อจากนี้ สู่ความยิ่งใหญ่ท่านจะได้เต็มอิ่มกับความบันเทิง สนุกสนานและอลังการไปด้วยฉากแสงสีเสียง ที่สุดอลังการ
วาวกังวานโชว์
ที่แห่งนี้ ยังคงอยู่ตรงนี้ ที่นี่ จะยังคงอิทธิพลังอำนาจแห่งมนตรา เปี่ยมด้วยศรัทธาแรงกล้า และเป็นมรดกอันล้ำค่าแห่งวัฒนธรรม
เพิ่มความดัง
ตราบกาล
โล
นิรันดร์
เพิ่มซาวด้านบนเวทีด้วยครับ
ลุงช้างไทยทิพย์โอสถครับนะ ไลฟ์สดนะครับแล้วก็ถ่ายทอดสดนะครับในจานดาวเทียม พี เอส ไอ ครับ เฮ้ เริ่มแล้วจ้า
การแสดงของทีมงานพระเอกติดดาววาวกังวานเริ่มขึ้นแล้ว จากการสนับสนุนโดยลุงช้างไทยทิพย์โอสถ นี่คือทีมงานของพระเอกติดดาว กังวาน หาที่นั่งเลยครับบรรดาผู้ชมผู้ทรงเกียรติ ขอบคุณแม่ๆทุกสถานที่
เฮฮิอะอะ
ติดต่อผลงานการแสดงทีมงานพระเอกติดดาววาวกังวาน ติดต่อแต่เนิ่นๆ
เก้าอี้ทุกตัวเป็น เงินทุกบาททุกสตางค์ให้กับวัดตะพังท่านผู้ชมมาแล้ว จับจองเป็นเจ้าของที่นั่งด้านเวทีทำการแสดงได้เลยครับ จบจากการลำชุดนี้ ด้านหน้าเวทีพบและสัมผัสผลงานการแสดงของพระเอกติดดาววาวกังวาน ย้อนกลับมาทำการแสดงอีกค่ำคืนหนึ่ง พรุ่งนี้เราทำการแสดงอยู่ที่สิงห์บุรีครับผมอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี ฝากงานการแสดงแถวๆ จังหวัดปทุมธานีก็จะมี วัดสิงห์ วัดเทียนถวายแล้วก็ วัดตำหนักนะครับผมก็ถ้ามีงานก็ ไม่พลาดแน่นอนกับทีมงานของพระเอกน้องวาว และสิ่งที่สำคัญก็คือ ฝากงานวัดมงคลพุการาม เดือนหน้าครับผมวันที่สิบห้าทีมงานการแสดงของพระเอกน้องวาวทำการแสดงที่วัดมงคลพุการามคลองหลวงปทุมธานี
ขอบคุณบรรดาผู้ชมผู้ทรงเกียรติที่นั่งรอติดชมผลงานการแสดง เช่า เออ ยิ้มหน่อยจ้า เก้าอี้บุญเก้าอี้กุศลช่วยทางวัด ตะพังของเรานะครับบรรดาผู้ชม
จะเฮเฮเฮ